สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมได้ไปซื้อซิมเพนกวินมานะครับ ซึ่งได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ความเร็ว 1 เมกนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ย้ำนะครับว่าเฉพาะ 10,000 หมายเลขของแต่ละจังหวัดนะครับ เดี๋ยวลองดูวิดีโอที่ 480p ก่อนนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่นะครับ 480p ครับ จะบอกว่า 480p นะครับ สามารถดูได้ลื่นนะครับ แต่เมื่อปรับเป็น HD นะครับ หรือ 720p นะครับ จะมีการรีโหลดอยู่บ้างครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ เวลาบ่าย3โมงวันอาทิตย์ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV ค่ะ รายการที่จะมีโชว์ดีๆ จากทั่วทุกสารทิศมาทำให้คุณติดในรายการ
เพื่อเห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวผมก็ไปให้มันโหลดข้อมูลนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีการ delay reload ข้อมูลช้ากว่าปกตินิดนึงครับ แต่ถามว่าเร็วไหม เร็วครับ ถือว่าคุ้มเพราะว่า 512 บางทีอะครับ ดู 480p ยังกระตุกเลยครับ ต้องดูต่ำกว่า 360p ครับ อย่างนั้นอันนี้ตอบโจทย์ในการดูหนังได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมได้ลอง test speed เน็ตนะครับ ผมลอง test ในเมืองนะครับ แล้วก็ test ที่บ้านผมนะครับ ความเร็วไล่เลี่ยกันครับ นี่ครับ แต่ที่บ้านผมเร็วกว่าในเมืองอีกครับเนี่ย <laughs> อันบนสุดนะครับ เพิ่ง test ส่วนตอน1 ทุ่มนะครับ ผมอยู่ในเมืองอยู่ครับ ครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า มันวิ่งอยู่ที่1 เมกขึ้นนะครับ แล้วก็อัปโหลดนะ1อัปโหลดถือว่าแรงนะครับ1 เมกดาวน์โหลดก็1 เมกนะครับ ping ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ สำหรับผมนะครับ ผมสมัครโปร300 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่ารวมภาษีก็321 บาทครับ ดังนั้นซื้อซิมมานะครับ จะมีเงิน อยู่ที่15 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าบัตรนะครับ จะมีบัตรที่ 20 บาท 50 บาท 100 บาทนะครับ ถ้าเติมไป 100 บาท 3 ใบนะครับ จะได้ 315 ซึ่งก็ยังสมัครโปรไม่ได้นะครับ ต้องเติม 103 ใบนะครับ แล้วก็เติมอีก
20
10 บาท 1 ใบนะครับ ถึงจะสมัครโปรได้นะครับ ส่วนอัตราเน็ตนะครับ คิดเลยนะครับ 1 วันนะครับ อยู่ที่ 20 บาท 7 วันนะครับ อยู่ที่ 100 บาท 30 วันหรือ 1 เดือนนะครับ อยู่ที่ 300 บาทครับ แต่สุดคุ้มมากนะครับ ตอนนี้ได้ความเร็วที่ 1 เมกนะครับ ซึ่งได้เฉพาะ 10,000 คนแรกของแต่ละจังหวัดนะครับ ผมได้เดินหาทั่วห้างในตัวจังหวัดแล้วนะครับ 4 3 4 5 ห้างนะครับ มีอยู่ห้างเดียวครับ ดังนั้นจะบอกเลยว่าครับว่าหาโคตรยากครับ <laughs> ดังนั้นใครที่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าเป็นหนึ่ง ไม่มั่นใจว่าเป็นหนึ่งใน 10,000ไหมนะครับ ขั้นแรกนะครับ พอเราได้ซิมมาแล้วนะครับ ให้เราเปิดเน็ตแล้ว test speed เน็ตครับ ถ้าเกิดว่าวิ่ง 1 เมกนะครับ แสดงว่าได้ครับ แต่ว่าถ้าวิ่งต่ำกว่า 1 เมกครับ หรือประมาณ 500 นะครับ แสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ 10,000 ครับ ดังนั้นค่อยคิดพิจารณาทีนึงครับ แต่อันนี้เป็นทางเลือกใหม่นะครับ คนใช้ยังน้อยอยู่ ผมก็แนะนำให้มาใช้ก่อนครับ เพราะว่าซิมก็ถูก ราคาก็ถูก โทรก็ถูกอีกนะครับ เน็ตก็ถูกอีกครับ ดังนั้นนะครับ นี่เป็นสรุปอินเทอร์เน็ตนะครับ ของซิมเพนกวินครับ ขอบคุณนะครับ